ของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือกันค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปเรียนรู้แอปพลิเคชันของ Google ที่มีมาให้แบบฟรีๆ จากการที่เราสมัครอีเมลของ Gmail นะคะ ตอนนี้นะคะในหน้าจอของเราก็เป็น Google ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมามองที่มุมบนด้านขวามือนะคะ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาด้วยอีเมลที่เป็น Gmail ก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอีเมลที่เป็น Gmail ปกติของครูมายนะคะ คราวนี้เราจะมีแอปพลิเคชันหรือจุดเก้าจุดตรงนี้ คิดว่าหลายๆคนก็คงเคยเข้ามาใช้ตรงจุดเก้าจุดตรงนี้นะคะ เป็นแอปของ Google ที่มีให้มาพร้อมกับ Gmail เลยนะคะ ก็จะมีหลายๆแอปที่เราเคยได้ใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูมายก็จะมีอีกหนึ่งแอปที่ทุกคนอาจจะเคยได้ใช้นะคะ โดยที่เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็คือตัวแอปที่ชื่อว่า Sheet นะคะ แอป Sheet เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับ Microsoft Excel นะคะ แต่ข้อดีของ Sheet เนี่ยก็คือแบบออนไลน์นะคะ คือถ้าเราไม่มีโปรแกรม Excel อยู่ในเครื่องนะคะ เราก็เข้า Gmail แล้วเราก็เข้ามาที่ Sheet นี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเครื่องมือและหน้าตาใกล้เคียงกัน มีไอเดียมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะคะ คือใช้ตัวชีตเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการใช้ชีตแบบออนไลน์นะคะ เปิดสร้างอยู่ในโน้ตบุ๊กนะคะ แต่เวลาเราจะใช้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่สะดวกที่จะเอาโน้ตบุ๊กเนี่ย ติดตัวไปด้วยนะคะ เราใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ พอเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นงานที่เป็น Excel ขึ้นมานะคะ พอเซฟขึ้นมาเนี่ย พอมาเปิดด้วยชีตเนี่ย ก็จะเปิดได้นะคะ อยู่ใน Google Sheet เนี่ยได้นะคะ แต่วันนี้นะคะครูมายจะมาแนะนำทุกท่านนะคะ ให้รู้จักแกลเลอรี่ของ เทมเพลต ที่ Google Sheet เนี่ยได้สร้างไว้ให้นะคะ ไปที่ด้านบนเนี่ยนะคะ แล้วเลือกคำว่า Gallery Template นะคะ ซึ่งใน Gallery Template เนี่ยก็มีตัวอย่างไฟล์งานนะคะ ที่เป็นไฟล์ Excel ที่เราสามารถที่จะนำมาใช้กับงานต่างๆได้นะคะ มีชื่อเขียนกำหนดเอาไว้นะคะ คราวนี้วันนี้นะคะ เนื่องจากก็ใกล้จะเปิดเทอมนะคะ เราก็อยากจะแนะนำให้คุณครูนะคะ ได้ลองเข้ามาใช้ Gallery Template นี้ในการสร้างงาน Excel ออนไลน์หรือว่า Sheet เนี่ยนะคะ ก็คือการเข้าชั้นเรียนนะคะ เหมือนการเช็คชื่อนะคะครูไมค์คลิกเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาของ Sheet เนี่ย Google Sheet เนี่ยจะคล้ายๆกับ Excel เลยนะคะ ตารางให้สำเร็จเลยนะคะ คุณครูก็เปลี่ยนชื่อของนักเรียนนะคะ เราก็อาจจะไปนำชื่อของนักเรียนลงมานะคะ Ctrl C เพื่อ Copy แล้ว Ctrl V เพื่อวางนะคะ ชื่อของนักเรียนก็มาแล้วนะคะ ส่วนการขยับเขยื้อนไปที่ไปชี้ที่ตรงชื่อของเซลล์นะคะ ก็ขยับได้เลยนะคะนะคะ ตรึงไว้ให้เห็นชื่อนะคะ ถ้าเรามีวันที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะรายชื่อก็ยังคงอยู่ อันนี้เขาบอกว่าวิธีการใช้งานตัวไฟล์นี้นะคะ สามารถที่จะไปหาตัวชีตตัวเทมเพลตตัวนี้ของตัวเองได้เลยนะคะ มี แต่ถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวในใต้คลิปนี้ครูมายจะใส่ลิงก์ของไฟล์นี้เอาไว้ให้นะคะ คุณครูก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อของนักเรียนของคุณครู แล้วก็เปลี่ยนชื่อชั้นชื่อคุณครูนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาแก้ไขวันที่นะคะ วันที่พอเราคลิกเข้าไปที่วันที่นะคะ จะเห็นว่าตรงแถบสูตรนะคะ หรือแถบฟังก์ชันเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันสอง นะคะ เราก็เปลี่ยนเลยค่ะ เราจะเปิดเทอมวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนพฤษภาคมก็คือเดือนห้านะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กด Enter ปุ๊บนะคะ พอกด Enter นะคะ เห็นไหมคะ วันที่ก็จะเปลี่ยน แล้ววันข้างล่างเนี่ย ก็จะทำการเปลี่ยนให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วพอวันถัดๆไปนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ เราก็ใช้การคัดลอกสูตรนะคะ ลากยาวลงไปเลยนะคะ วิธีการคัดลอกสูตรทำอย่างนี้นะคะ ก็ทำแบบเดียวกันกับใน Excel เลยค่ะ พอคลิกนะคะ จะเห็นมุมของเซลล์นะคะ ที่มุมล่างขวาของเซลล์เนี่ยจะเป็นตุ่มๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำชี้ให้มันเป็นกลายเป็นเครื่องหมายกากบาทสีดำนะคะ แล้วก็ลากไปนะคะ ก็จะทำการคัดลอกสูตร คัดลอกวันที่นะคะ ไล่ไปเป็นวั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 นเลยเห็นไหมคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เราไม่ต้องการนะคะ เราก็อาจจะคลิกตรงบริเวณวันเสาร์อาทิตย์นะ คลิกอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ทำการลบคอลัมน์นะคะ ลบคอลัมน์ อ่า ลบไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วก็จะวันจันทร์ข้ามมาเลย แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มวัน อ่า เราจะต่อยาวไปนะคะ ต่อยาวไปเป็นสองเดือน เราก็มาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มมาที่อันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ช่องสุดท้ายของวันนะคะ เราก็คลิกขวาอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำการแทรกนะคะ แทรกค่ะ จะเลือกแทรกทางซ้ายหรือแทรกทางขวานะคะ ก็จะได้คอลัมน์เพิ่มในอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยคัดลอกสูตรมาใหม่ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำทีละเดือนนะคะ เราก็เพียงแค่คัดลอกชีตนะคะ ก็คลิกขวาที่ชีตนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าทำสำเนา ชีตลาชั้นก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะแยกเป็นเดือนเดือนแบบนี้นะคะ จะให้นับการมาเรียนของนักเรียนการเช็คชื่อนะคะ พอเราทำตัวนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปแชร์เอาไปให้กับตัวเราเองนะคะ ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือ คราวนี้นะคะ ก็จะมีคำอธิบายนะคะ เรานี่เราแทบจะไม่ต้องใส่สูตรอะไรเลยนะคะ ส่วนวิธีการกรอกป้อนข้อมูลนะคะ เขาก็มีคำอธิบายอยู่ด้านบน ป้อนค่า P ก็คือพิมพ์ตัว P นะคะสำหรับนักเรียนที่เข้าเรียน ตัว L นะคะสำหรับนักเรียนที่เข้าสาย ตัว E สำหรับขาดเรียนโดยแจ้งผู้สอน P L E U ข้อความตรงนี้นั้นเองนะคะ จะลิงก์มาถึงตรงท้ายตารางนะคะ จะมารวมให้ที่ท้ายตารางว่าเข้าเรียนครบไหมนะคะ เข้าสายกี่ครั้งขาดเรียนโดยที่แจ้งครูผู้สอนกี่ครั้งนะคะ แล้วก็ขาดเรียนโดยที่ไม่ได้แจ้งกี่ครั้ง ถ้าเราลองกรอกข้อมูลดูนะคะ เราก็จะกรอกแต่เฉพาะนักเรียนที่ขาดเรียน เห็นไหมคะ ตัวเลขท้ายตารางปรากฏขึ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าเราไปคลิกดูที่ตัวช่อง จะเห็นได้ว่าเขาจะใช้คำสั่งในการคำนวณก็คืออ่า count if เราก็จะใส่อย่างเงี้ยไป ถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษเราอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะคะ ก็จะมีบอกให้ใช้แท็บคีย์การเข้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนตามความต้องการเนี่ยนะคะ คีย์ความคีย์การเข้าชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีคำอธิบายไว้นะคะ ว่าการตั้งค่าคีย์ข้อมูลการเข้าชั้นเรียนเนี่ยมีอยู่สี่แบบนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเราเอาตามเดิมก็ใช้แบบนี้จะเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ตัวเลขที่ที่เราถนัดใช้ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดอ่าเรามองรู้สึกว่ามันไม่มีตารางเห็นไม่ชัดนะคะ จะใส่ตารางเพิ่มนะคะ จะใส่ตารางเพิ่มก็จะไปที่ด้านบนเมนูด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีรูปเส้นเส้นขอบ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นตาราง คราวนี้พอเราจะเริ่มนำไปใช้งานใช้การแชร์นะคะ ไปที่ด้านบนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเครื่องหมายแชร์เนี่ยจะเป็นรูปกุญแจ ก็คือใช้ส่วนตัวของเราเท่านั้น คนอื่นได้ใช้ได้นะ กดคำว่าแชร์ วิธีการนี้นะคะ เราอาจจะใช้ส่งให้กับหัวหน้าห้องหรือให้กับครูที่เป็นคู่ชั้นของเรา เวลาเราจะแชร์นะคะ ถ้าเราจะต้องแชร์ให้เฉพาะเจาะจงนะคะ เราก็พิมพ์อีเมลของเขาเนี่ยลงไปในนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราแบบต้องการที่จะให้ใช้แบบสาธารณะนะคะ เราต้องมาดูข้างล่างนี้นะคะอ่ะเราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเฉพาะเราเท่านั้น ถ้าเราทำคนเดียวไม่ต้องการให้ใครเนี่ยเข้ามา เราก็ทำการคัดลอกลิงก์นี้นะคะ ส่งให้ตัวเองนะคะ ส่งให้ทาง ไลน์ ส่งให้ทางแชท แล้วเราก็ไปเอาโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ล็อกอินเข้าด้วยอีเมลเดียวกันนะคะ เราก็ถึงใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้หลายๆคนช่วยกันเช็คชื่อนะคะ เลือกตรงนี้นะคะ เปลี่ยนให้ทุกคนที่มีลิงก์ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราต้องตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ย ถ้าอ่านอย่างเดียวเนี่ย เขาแค่แค่เข้าไปดู เราอาจจะส่งลิงก์นี้ให้กับผู้ปกครองนะคะ ให้ดูว่าเนี่ยนักเรียนเนี่ยไม่เข้าห้องเรียนวันไหนวันไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะให้แค่เป็นผู้อ่านเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้นักเรียนของเรานะคะ ที่เป็นหัวหน้าห้องหรือคุณครูคู่ชั้นเนี่ยช่วยเช็คชื่อ หรือตัวเราเองช่วยเช็คชื่อผ่านโทรศัพท์มือถือ เราต้องทำการเปลี่ยนสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ให้เป็นแบบ Educator ก็คือสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ แต่ตรงนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิดเราให้กับนักเรียนก็ต้องดูให้ดีว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ เราเช็คคนเดียวเราก็เลือก Educator เพื่อที่จะให้เราใช้กับอุปกรณ์อื่นได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ พอกดคำว่าเสร็จสิ้นแล้วดูด้านบนนะคะ ข้างใต้เนี่ยก็จะมีรูปคล้ายๆกับห่วงโซ่นะคะ ให้แสดงเห็นว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่มีลิงก์นี้สามารถเปิดเข้ามาได้นั่นเอง ก็จะทำให้การเช็คชื่อของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือกันค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้แชร์ลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ผ่านทางไลน์ของเรานะคะ และเราก็เนี่ยนะคะ พอได้ลิงก์ในการเข้าไปเช็คชื่อนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีรายชื่อของนักเรียนนะคะ พร้อมทั้งตัวตารางนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะเช็คชื่อนักเรียนได้นะคะ ไปตรงไหนเราก็เช็คชื่อนักเรียนได้ ไฟล์นี้นะคะจะเป็นไฟล์ออนไลน์ ซึ่งพอเราทำคนหนึ่งแล้วนะคะ ใครที่มีลิงก์เนี้ยก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เหมือนกับทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เข้าไปดูนะคะ พอตรงไหนนะคะ ก็จะมีตรงด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าป้อนข้อความหรือสูตรนะคะ เราก็ใส่ไป อันนี้ให้ใส่ตัว P นะคะ หรือให้ใส่ตัว L สมมุติว่าวันนี้เราเราทำไปแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนครูหรือนักเรียนมาช่วยเรากรอกข้อมูลนะคะ ก็จะกรอกต่อกันไปได้เลยนะคะ ทำการเซฟให้อัตโนมัติเลยนะคะ เวลาทำงานออนไลน์ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณครูนะคะ สามารถที่จะใช้งานโปรแกรม Google Sheet นะคะ แบบออนไลน์เนี่ยได้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมากมายนะคะ เดี๋ยวครูมายจะนำตัวไฟล์นี้ใส่ลงไปใต้คลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมายรักไอทีก็ขอจบการนำเสนอการใช้ Google Sheet ในการทำเช็คชื่อนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูมายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ